สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ตอน ใต้ต้นมะปราง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ซึ่งตอนนั้น อายุประมาณ10 ขวบเท่านั้น แต่ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้น ยังจำไม่มีวันลืม บ้านผมอยู่ในจังหวัดสุโขทัย ซึ่งอำเภอที่ผมอยู่นั้น ส่วนมากจะทำสวนผลไม้เป็นส่วนใหญ่ เช่นสวนมะม่วง สวนกล้วย สวนละมุดเป็นต้น และอาจปลูกต้นไม้อื่นแซมเพิ่มในสวนบ้าง เช่น มะปราง กระท้อน ขนุน มะพร้าว อะไรประมาณนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นก็เกิดในสวนผลไม้นี่แหละครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำค้างเริ่มลงมาบ้างแล้ว ซึ่งน้ำค้างนั้นเป็นอาหารชั้นดีของเราจิ้งหรีด ซึ่งในสวนผลไม้จะมีจิ้งหรีดอยู่เป็นจำนวนมาก และเจ้าจิ้งหรีดนี่เอง ที่เป็นอาหารโปรดของผมเลยทีเดียว คืนนั้น เสียงจิ้งหรีดร้องระงมดังไปทั่วสวนเลยครับ มันชวนให้หน้าออกไปจับยิ่งนัก ผมจึงชวนอาเขยออกไปจับจิ้งหรีดกัน วิธีการจับไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าคนไม่เคยก็อาจจะยากสักหน่อย คือธรรมชาติของจิ้งหรีด เวลามันร้องมันจะออกมาอยู่ที่ปากรูของมัน แต่เวลามีอะไรมารบกวน มันจะรีบมุดเข้ารูของมันทันที เวลาจับ เราจะใช้เสียมอันเล็กๆ ปักเพื่อดักรูมัน เพื่อไม่ให้มันมุดเข้ารูมันได้ แล้วก็จับใส่ขวด ขวดที่ใช้ก็ขวดน้ำอัดลมพลาสติกนะครับ สองคนอาหลาน เดินหาจับจิ้งหรีดกันไปเรื่อยๆ จากสวนหนึ่งไปอีกสวนหนึ่ง คือว่า สวนแต่ละแปลงมันก็จะติดติดกัน แล้วเวลากลางคืน มันจะไม่รู้เลยว่า สวนใครเป็นสวนใคร ก็เดินกันไปเรื่อยตามเสียงจิ้งหรีดร้อง เดินไปไกลแค่ไหนไม่รู้ จนมาถึงสวนหนึ่ง ซึ่งสวนนี้ ดูสภาพมันรกกว่าสวนอื่นๆที่เดินผ่านมา เหมือนไม่มีคนดูแลมานานมากๆหญ้าขึ้นรกสูงประมาณหัวเข่าได้ แต่เสียงจิ้งหรีดในสวนนี้ มันร้องดังดีซะเหลือเกิน สองคนอาหลานก็เดินด้อมๆมองๆส่องไฟหา เพื่อดูว่ามันร้องอยู่ตรงไหน แต่น่าแปลกที่เสียงร้องดังขนาดนั้น แต่เราไม่เห็นรูจิ้งหรีดเลย แต่ก็ยังพยายามเดินหากันต่อไป จนเดินมาถึงต้นมะปรางใหญ่ต้นหนึ่ง ดูลักษณะน่าจะอายุหลายสิบปีอยู่ ซึ่งใต้ต้นมะปรางต้นนั้น เราสองคนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องดังกว่าทุกๆที่ ที่เดินผ่านมา ไฟที่เราใช้นั้นเป็นไฟแบตเตอรี่ แบบมีสายสวมไว้ที่หัว และหลอดไฟจะอยู่ตรงกลางหน้าผาก เราก็ส่องไฟหาทั่วบริเวณใต้ต้นมะปรางนั้น ระหว่างที่ส่องไฟหาจิ้งหรีดอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งมะปรางมันเขย่าอย่างแรง เสียงดัง ซู ซู ทั้งๆที่ในตอนนั้นไม่มีลมพัดเลยแม้แต่น้อย เราสองคนก็เลยพร้อมใจกันส่องไฟขึ้นไปบนต้นมะปราง แต่ก็ไม่มีอะไร ตอนนั้น สองคนอาหลานเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว จึงค่อยๆหมุนตัวหันหลัง เตรียมจะเดินออกมาจากต้นไม้ต้นนั้น แต่พอก้าวขาออกมาสัก 2-3 ก้าว ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรสักอย่างร่วงลงมาจากบนต้นมะปรางเสียงดังตุบ เสียงนั้นดังมากๆครับ วินาทีนั้น เราสองคนหันไฟไปส่อง ไปตรงเสียงที่ต้น มะปรางที่ดังตุบตรงนั้นพร้อมๆกัน ให้ตายเถอะครับ มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ลองคิดภาพว่า ใต้ต้นมะปรางมีหญ้าขึ้นประมาณหัวเข่า แต่เสียงที่ตกลงนั้น มันเหมือนมีน้ำหนักเยอะมากๆแต่หญ้าตรงจุดนั้นไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น พลันก็ได้ยินเสียงใบมะปรางเขย่าดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่ใช่มีแค่เสียงเขย่า แต่มีเสียงแบบฮือ อึกอัก อึกอัก แบบคนหายใจไม่ออกดังมาจากบนนั้นด้วย สองคนอาหลาน จึงส่องไฟขึ้นไปดูพร้อมกัน คราวนี้ เต็มเต็มตาเลยครับ เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อายุน่าจะราวๆ30 ถึง 40 ปี กำลังดิ้นเร่าเร่าขาสะบัดไปมาอย่างแรง มีเชือกผูกอยู่ที่คอ และเชือกนั้น มัดไว้กับกิ่งมะปราง ตาเหลือกปูดโปนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ลิ้นจุกปาก มือที่กำลังดึงเชือกที่รัดคอไว้ ภาพนั้นทำให้ทั้งอาหลานยืนช็อกขาสั่น เหงื่อแตกพลักๆ แทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น เสียงหมาหอนที่จู่ๆก็ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ร่างนั้นดิ้นอยู่ไม่กี่อึดใจ ก่อนจะหยุดแล้ว ถลึงตามมาที่เราสองคน พร้อมกับเสียงที่เย็นเยือกดังขึ้น เอากูลงไปหน่อย เอากูลงไปหน่อย แล้วเสียงหัวเราะอย่างโหยหวน ร่างนั้นเสยยิ้มอย่างสยดสยองก่อนจะพูดต่ออีกว่า เออ ถ้าไม่ช่วยเดี๋ยวกูลงไปเองก็ได้ พูดจบ ร่างนั้นก็ร่วงลงมาดังตุบ มันคือเสียงเดียวกับที่เราได้ยินในตอนแรกเลย เท่านั้นแหละครับ ไม่ต้องรออะไรแล้ว พอตั้งสติได้ ทั้งอาทั้งหลาน พากันวิ่ง4 คูณ 100เตลิดเปิดเปิง วิ่งไปไหนต่อไหนไม่รู้ จนมาถึงบ้านก็รีบเอาผ้ามาคล้องคอแล้วรีบเข้านอนคลุมโปงยันเช้าเลย จนเช้ามาทั้งสองอาหลานต่างก็พากันจับไข้ จนย่าของผมซึ่งตอนนั้นท่านยังไม่เสีย ท่านถามว่าไปทำอะไรกันมา ถึงพากันจับไข้ขนาดนี้ ผมก็เลยเล่าให้ย่าฟัง ย่าเลยบอกว่า ตรงนั้นน่ะเจ้าของที่เขาตายไปนานแล้ว ส่วนนั้นเลยไม่มีใครมาดูแล และเจ้าของที่ก็คือคนที่เราเจอนั่นแหละครับ ย่าว่า แกผูกคอตายที่ใต้ต้นมะปรางต้นนั้นนั่นเอง เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ